วันที่ 10 มกราคม 2566 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 60 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ หากในใจมีเต๋าจะสามารถสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมได้ ใช่ว่าเขาไม่มีฤทธิ์ แม้เทพก็ไม่ทำร้ายคน มิเพียงผีและเทพไม่ทำร้ายคน อริยบุคคลปฏิบัติตามเต๋าไม่ทำร้ายคน ประโยคที่ว่าปีศาจไม่สำแดงฤทธิ์หมายถึง มิใช่ว่าปีศาจไม่มีพลัง แต่เต๋าแพร่หลายไปทั่วโลก มีความสันติสุขไปทั่ว ไม่มีช่องโหว่ให้ปีศาจเข้า ปีศาจไม่อาจทำร้ายคนที่ไม่มีความผิด ซึ่งไม่โลภและไม่ร้องขอได้ ประโยคที่ว่า แม้เทพก็ไม่ทำร้ายคน หมายถึง มิใช่ว่าเทพไม่มีความสามารถ ผู้ที่เทพทำร้ายเป็นเพียงคนที่ฝ่าฝืนเต๋า การทำร้ายประเภทนี้เป็นการเตือนสติเขา เพื่อให้เขากลับบ้าน หากทุกคนอยู่บนวิถีที่ถูกต้องอยู่แล้ว เทพก็ไม่จำเป็นต้องสำแดงอิทธิฤทธิ์แล้ว ประโยคที่ว่าอริยบุคคลปฏิบัติตามเต๋าไม่ทำร้ายคน หมายถึง อริยบุคคลมีความสงบนิ่งและอู๋เหวย ไม่ทำร้ายคน หากเรามีความสงบนิ่งและอู๋เหวย เราก็เป็นอริยบุคคล ประโยคนี้ยังหมายความว่า เมื่อเต๋าปกครองทั่วหล้า ปีศาจและเทพล้วนได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรมสูงสุดในโลก ต่างมีความสงบนิ่งและกลับสู่ตำแหน่งของตน ในเมื่อไม่มีใครจงใจกระทำสิ่งใดรบกวน จึงไม่มีการทำร้ายที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น นี่คือความหมายของใช่ว่าเขาไม่มีฤทธิ์ แม้เทพก็ไม่ทำร้ายคน มิเพียงผีและเทพไม่ทำร้ายคน อริยบุคคลปฏิบัติตามเต๋าไม่ทำร้ายคน ในโลกของเราใบนี้ มีพื้นที่ที่ดำรงอยู่เป็นคู่ขนานที่สลับตัดกันในมิติที่แตกต่างกัน มากมายนับไม่ถ้วน แต่ละพื้นที่มีพลังงานที่แตกต่างกันไหลผ่าน ยกตัวอย่างเช่น รอบตัวเรามีคลื่นพลังงานไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา เช่น คลื่นโทรศัพท์ คลื่น Wi-Fi รังสีคอสมิก เป็นต้น แม้สมองใหญ่จะสัมผัสรู้ไม่ได้ แต่พวกมันดำรงอยู่จริง จิตของมนุษย์มีระดับสูงกว่าสมองมาก จิตนี้มีความอัศจรรย์ยิ่ง มิเพียงสามารถสัมผัสรู้ถึงพลังงานได้ และในใจคิดอะไรจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาได้ดั่งแม่เหล็ก ในวิทยาศาสตร์ที่ทันสมัยเรียกว่าการพัวพันเชิงควอนตัม ในโลกธรรมชาติมีปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์อย่างหนึ่งเรียกว่าการแพร่กระจาย หมายความว่า อนุภาคของวัตถุจะย้ายจากจุดที่มีความเข้มข้นสูงไปสู่จุดที่มีความเข้มข้นต่ำโดยอัตโนมัติ จนมีความเสมอทั่วถึงกัน นี่คือภาพสะท้อนเชิงภววิสัยของกฎแห่งความสมดุล พลังงานที่ว่าคืออนุภาค ซึ่งเป็นวัตถุที่มีอยู่จริง เพียงแต่เล็กละเอียดมาก ซึ่งไม่อาจใช้อุปกรณ์ตรวจจับและจำแนกได้ เมื่อกล่าวจากระดับของพลังงาน ระดับของเต๋านั้นสูงสุด หรือยังกล่าวได้ว่ามีความเข้มข้นสูงสุดด้วย ดังนั้นจึงหลั่งไหลไปสู่ที่ที่ขาดแคลนโดยอัตโนมัติ หากในใจคนเรามีเต๋า จะมีพลังจิตมากพอที่จะส่งอิทธิพลต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมได้ แต่หากจิตของคนถูกแปดเปื้อน ระดับพลังงานจะลดลง เมื่อนั้นพลังงานของคลื่นความถี่สูงอื่นๆ จะฉวยโอกาสส่งผลกระทบต่อจิตใจคนได้ การที่มนุษย์เป็นมนุษย์ เพราะในความเป็นมนุษย์มีทั้งความเป็นเทพและปีศาจแฝงเร้นอยู่ การคิดแบบเทพมีความสร้างสรรค์และสว่างไสว เป็นตัวแทนของพลังแห่งการเกิด ส่วนการคิดแบบปีศาจมีลักษณะที่ทำลายและมืดมน เป็นตัวแทนของพลังแห่งการดับ ในสภาพปกติ ความเป็นเทพของแต่ละคนล้วนอยู่ในตำแหน่งนำ ส่วนความเป็นปีศาจจะแฝงอยู่ในความมืด ในฐานะคนธรรมดาบางครั้งเกิดความคิดที่มืดมนมิใช่เรื่องแปลก เพียงเมื่อจิตใจคนเรามีความเรียบง่าย ปีศาจร้ายในใจเหล่านั้นจะไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม เพราะหากแสดงตัวเด่นชัดเกินไปจะถูกจับได้ จึงมิอาจแอบก่อปัญหาได้แล้ว ในโลกนี้ขอเพียงมีแสงสว่างส่องมา ความมืดย่อมสลายไป สาเหตุของใช่ว่าเขาไม่มีฤทธิ์ คือแม้เทพก็ไม่ทำร้ายคน การที่พลังมืดมนไม่จำเป็นต้องแสดงบทบาท เพราะอยู่ภายใต้แสงสว่าง มันเองก็ได้รับความสงบด้วย ทำนองเดียวกัน สาเหตุที่มิเพียงผีและเทพไม่ทำร้ายคน ย่อมเป็นเพราะอริยบุคคลปฏิบัติตามเต๋าไม่ทำร้ายคน อริยบุคคลในโลกมนุษย์ปลูกฝังคุณธรรมให้คนทั่วหล้า ให้ประชาชนมีความสุขได้ด้วยตนเอง ทุกคนขัดเกลาคุณสมบัติขั้นเทพจนเป็นอัตลักษณ์ ไม่มีใครร้องขอจากภายนอก เทพจึงไม่จำเป็นต้องแก้ไขความวุ่นวายให้ถูกต้อง นี่คือการยกระดับจิตสำนึกส่วนทั้งหมดในสังคม เมื่อทุกคนมีจิตใจแจ่มใสเบิกบาน โลกจะยกระดับจาก คนทำฟ้าดู ไปเป็น ฟ้าทำคนดู นี่คือสวรรค์บนดินที่ผาสุกและดีงาม อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 10 มกราคม 2566 เผยแพร่วันที่ 1801